สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องยุ้ยมิตซูโปรแรงค่ะ วันนี้นะคะ ยุ้ยมี Mirage Smart สีแดง red wine นะคะ ลูกค้าถามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ฤกษ์ดีนะคะ รอส่งมอบและขอลูกค้ารีวิวนิดนึงนะคะ คันนี้สีแดงบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ตรงนี้ยุ้ยถ่ายอยู่กลางแจ้งนะคะ สีก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในกล้องนะเป็น red wine นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ตัดเส้นสีแดงนะคะ ลงตัวมากๆกับรถที่เป็นสีแดงนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ให้ความสว่างมากๆในเวลากลางคืนค่ะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ คันนี้ไฟตัดหมอกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ครบเลย สวยลงตัวที่สุดนะคะ ยุ้ยภูมิใจนำเสนอจริงๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาของน้อง 579,000 เท่านั้นค่ะ ล้อแม็กนะคะ จากเดิมเขาจะเป็นแม็กโรงงานสี two-tone นะคะ ลูกค้า request มานะคะ บอกว่าต้องการเปลี่ยนนะคะ ชอบสีแดงมากๆนะคะยุ้ยก็จัดให้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกลายแม็กมาเองด้วยนะ สีน็อตสีครอบเบรกลูกค้าก็เลือกเองนะคะ ลูกค้าเลือกได้ และยางตรงนี้นะคะ ลูกค้าต้องการอัปเกรดยางนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมานิดหน่อยนะ อัปเกรดเป็นยางมิชลินนะคะ ตรงนี้ก็ลูกค้าโอเค ต้องการยางที่ดีนะคะยุ้ยก็จัดให้เลยนะคะ คันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้นะคะ เดี๋ยวแวะด้านบนนิดนึงนะคะ คันนี้เปลี่ยนเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะคะ และหลังคานะคะ ตรงนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ เป็นการ wrap สติกเกอร์นะคะ ให้ลูกค้าไปเป็นหลังคาดำนะคะรถสีแดง สปอยเลอร์ด้านหลังก็สีดำนะคะ ก็คือดำหลังคามาถึงตรงนี้เลยนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ และตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นเสานะคะข้างประตูนะคะ ตกแต่งเป็นลาย Kevlar บอกเลยว่าลงตัวมากๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มนะคะ ล็อกและปลดล็อกรถนะคะ เดี๋ยวยุ้ยพาชมออปชันภายในสักนิดนึงค่ะสำหรับภายในนะคะ ตรงนี้มีไฟสองเท้าด้วยนะคะ ติดตั้งเป็นสีแดงนะ ก็จะไม่ได้เห็นมากนะ ในกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นกลางวันเนาะ เป็นไฟสองเท้าสีแดงนะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าไป คันนี้เป็นเบาะหนังค่ะ พวงมาลัย multifunction สามารถรับสายวางสายบนพวงมาลัยได้นะคะ และมี cruise control นะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และระบบ Android Auto นะคะ แอร์เป็นระบบอัตโนมัติค่ะ กระจกมองหลังแบบตัดแสงด้วยนะ จุมากๆ จุใจจริงๆนะคะ ในรุ่นนี้ซื้อครบจบรุ่นนี้เลยนะคะ และยุ้ยยังเพิ่มเติมเป็นสครับเพจกันรอยนะคะ ของแท้ศูนย์เลยนะคะ จัดไปแบบจุกๆเลยค่ะ คันนี้ สำหรับออปชันด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ภูมิใจนำเสนอที่สุดเลยบอกนะคะ เดี๋ยวไล่จากข้างล่างเลยแล้วกัน เพราะว่าแต่งทุกจุดนะคะ รุ่นนี้คันนี้นะคะ ของลูกค้าท่านนี้แต่งทุกจุดจริง ๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปลายท่อนะคะ ตรงนี้แท้ศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า request มาบอกว่าต้องแท้นะคะ ต้องดียุ้ยก็จัดให้เลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ปลายท่อ และถัดขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นกันรอยท้ายนะคะ ตรงนี้ก็แท้ศูนย์เช่นกัน ปั๊มโลโก้ mitsubishi ไว้ตรงนี้นะคะ และความปลอดภัยขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มีกล้องอยู่แล้วนะคะ ยุ้ยก็เพิ่มเติมเซ็นเซอร์นะคะ ให้ลูกค้าไปนะ2จุดทำงานร่วมกันนะคะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกและปลดล็อกรถนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์แล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้ยุ้ยติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้าไปค่ะแบบนี้เลยนะคะ ก็ลดแรงนะคะในการเปิดปิดนะคะ ตรงนี้โช้คตัวเดิมนะคะ ก็ให้ลูกค้ากลับไปนะคะหรือจะปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ ปิดที่รีโมทก็ได้นะคะ แต่งจัดเต็มขนาดนี้นะคะ มีที่เซลล์ยุ้ยเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่งจัดเต็มจริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากตกแต่งแบบนี้นะคะ จัดเต็มแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อที่ยุ้ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0924364996 ค่ะวันนี้นะคะ ยุ้ยก็ฝากมิราจสีแดงนะคะ Red Wine ไว้ให้ประมาณนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ